มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปคบ ควบคุมตัวนางสาวกรกนกหรือแม่ตั๊ก และนายการพลหรือว่าป๋าเบียร์ เจ้าของห้างเพชรทอง K2N ออกจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ไปขออำนาจศาลอาญาฝากขัง ในข้อหาฉ้อโกงพรบคอม โฆษณาใช้ข้อความไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค เจตนาให้เข้าใจผิดในคุณภาพปริมาณ เบื้องต้นตำรวจค้านประกัน อย่างไรก็ตามชาวโซเชียลกลับชื่นชมว่าป๋าเบียร์ดูแลภรรยาดีมาก คอยเป็นห่วงแม่ตั๊กตลอดที่โดนควบคุมตัวและมองตลอดเวลา และยังจับมือกันไว้ตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ